กับสบายดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แถบแพงเวิร์ดสุขุสุคนสุบองสุบอน มาพบกับช่องน้องมินนี่อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย อืม สิมาแกงหน่อไม้ สู่ทีมงานสาวเถาเฮากิน ต้มสุกแล้วค่ะเบื่อกระตำแล้วแล้ว นี่พี่น้องหน่อไม้เฮาต้มแล้วแล้ว โอ้โถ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 ทีโถที ใส่น้ำยานางก่อน ยายานางเขาคั่นเอาเลย อืม เคี้ยวอมทุ่มเลยไหม
มีหยังเหยื่อมัน
กระดูกปะ ผ่าจักหน่อย
จำจุ่มเลยเนาะ
หึ อืม
ที่ขอจะพักเด้อ เอาอันน้ำปลาพร จำคือจำคือ
อันนี้ก็เพื่อทางถิ่มลายเลย
เดี๋ยวย่างไปช่องมึงว่า
ใส่ข้าวเบื่อ สำหรับผู้มัก ใส่พริกดิบก็ใส่พริกดิบอันนี้เราใส่พริกแห้ง
ทำดีกันมาถึงไม่คน
น้ำไม่เละน้ำไม่อันหวานไปเอาอยู่หน้าปะหนุ่ย
จะว่า
กระดูกเนาะ กระดูกงัวแต่มือหมดเลย ปิดไปก่อน ผดแล้ว อืม ขออนุญาต อืม แกงใส่กระดูกน้ำยานางเขียวๆโอ้ย บ่แซ่บก็ให้มันหูไปโลด หมกจอมาทำแม่เจ๊เจ๊วาสนาคนสวย แล้วก็เบิดสุกุสุคนที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเด้อ พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุกุสุคน ใส่ปลาแดกก่อน อื้อหือ ปลาแดกยังจะมานัวกระดกกระเดียแทนซ้ำใส่แป้งนัวเลย อืมนัวปวดนัวปู ใส่แป้งนัวก็ได้บอก เบิ่งตอนเห็ดหลายๆเนาะ หมักไผ่หมักมัน ใส่ผักขะแยงพี่น้อง บ่ได้ลงเก็บ ใส่โตเก็บมาหลายมื้อเลย ใส่แป้งนัวก่อนนะ บ่ใส่หลายเพราะว่ามัน นัวกระดูกเลย อืม รอแต่ปรุงบัดนี้ ไผ่ทำบ่แห้งเด้มันก็เลยผดบ่แห้ง ที่จริงความจริงมันก็สุกอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามัน มันฮ้อนมันเดือดอยู่ เลย นี่เลย อ่อนๆรวยๆโอ้ ข้าวเบื่อ แล้วแล้วนะพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วได้ มากระทินเท่ากับแบบเรื่องกุ้ง หมุนจอมาเลยพี่น้อง
มาพี่น้องมาเดี๋ยวกินน้ำกัน
กินซุ่ม
แกงไม้เด้อ
พี่น้อง น้ำมันเก่า
เพื่อนไปทางไปจากชวนน่ะ พักไปน้องจากจักนานพอได้กินพอได้กินบ่
จังหวะปลูกก็คือกิน มันน้ำน่ะเด้จำที่กับปลูกของเมื่อวานนี่
อู้ยปลูกจักนาน
บ่ได้จำนานนี่แหละ
เดี๋ยวพวกมาน้ำจะเสียบอย่างนี้เชื่อบุก
พวกคนอะไรเฮ้ยลูก
โอ้ยมาที่ฮอดเดี๋ยวสองเดี๋ยวสามบ่มันก็ได้เกียบเกี่ยวแล้วจังหน่อยก็ได้
มันก็ได้
อ่ะ
กับพักกันนี่เนาะ
เออบ่เหิง มาพี่น้องมาแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
จังหวะ
วายก็มี
กินข้าวเที่ยงซุ่มกันพี่น้องเอ้ย
นั่นแล้วพอได้กินก็แบบ
อย่าปลูกได้อย่าปลูกได้ ปลูกก็ได้อย่าปลูกได้ขนาด
เขาอาจว่าแล้วว่าจะ
มาใส่
เจ้าซิกมาห่างทั้งงานคุยติ
นาน
มันจะโหปลูกจัก
ให้ยาพุ่นยาไปจังหน่อยอะ
ได้ บ่ ไปเป็นหัวผักไปบนเหี่ยวอะไรวะ
เอามาลุงเอามา
เที่ยวก็อ๋อ
หัวนั่นจะมันกินกูยามันก็รอดหัวกูนั่น
มันมันตายมันตายแล้วอย่างโอ้ยพักมัน
แล้วแล้วล้มกับปั้นกูขบวนหัวน้อย
ซิกมาแม่ซิกมาให้ลุงเขาทั้งนั้น
มาสว่าง
ซอยไว้ มันก็มีใส่ซอย
เขามัน
เออโคตรไปตัวที่เนาะ
ไป
เออ
เออนั่งแล้วลูกเอ้ย โอ้กล้องกับมืดมืดได้จังหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหลายคนพี่น้อง
มาแต่ใส่นี่โอ้ยโทษโทษโทษพี่น้องเอ้ย
นี่ไง นี่นี่ค่ะเอานี่
อืมคือมืดแท้นี่
แกงไว้
แกงไว้แกงไว้มาจะใช่
มีทั้งแกงหวายมีทั้งแกงหน่อไม้อ่าเถอะ
ไม่ไม่มีแม่ทั้งแกงหน่อไม้ทั้งออไม้
เขาก็จกคืนนี่
ลืม
จกตู้จกอยู่น้ำนะหักบ่ได้เบิ่งไม่ได้นะบ่ได้เบิ่ง
ย่าง
ล้อมวงกันกินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ป้าบ้านได้ค่ะก็คืออยู่กลางบ้าน
ป้าบ้านมาบ่กินเนาะ เออ
สบายดีพี่น้อง
กินปลากิน
เนี่ยมินี่ก็คือนั่งบังแม่คือคือบาท
แกงหน่อไม้ใส่กระดูกงัวพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บน้ำกัน
แกงไว้พ่อ
ใครเอามาคือ
แม่อีนี่ ไว้ก็คือน้ำไม้น้ำไม้ก็คือไว้เนาะ
<laughs> จากตัวได้แกงหน่อไม้แกงหวายเลยติ
ว่านนี่ก็จมอยากวายไปลงวัดพอได้กินวายเออว่ะ
ในน้ำพันละกาแซ่บ
โอ้ยอยากกินแกงวายนี่ว่าลงเพลงวาน
มันแซ่บเด้เนาะ
แก้วแก้ว
อืม
แซ่บเลยของแกงวายเนาะ
เอ้า ใช้แหลมบ่วงนะ
ฟาดยังมัน
เอ้า
มันหมักขมเลย
อืม นี่อยู่
คมแล้วกูกินว่ะ
กินกับผักกระถินอ่อนพี่น้องเอ้ยหมักกระถินอ่อน
เขาเบื่อเมมินนี่ไปคักขนาดเลย
โอ้เพิ่นมักแกงใส่ข้าวเบื่อเน้นๆเด้เพิ่นน่ะ
แซ่บเลย
ว่าจริงๆ มุกเสีย
นอนบักใหญ่มันจะเต็มเต็มหัวเลย อืม
ถ้าทำเลยเตียงหมดนะ
ใหญ่นี่ก็ได้ ทำไมอันนั้นแค่จะได้มากหน่อยเนาะ ชวนเที่ยว
อืมมันปรุง
วันในหน้านี่ ตัวได้แซ่บเลย แกงวายอยู่แซ่บ
ท่านได้ซื้อเข้าไป
อืมเด็กซิ่งขึ้นมาเลยเด้อบ้านนี้
ใช้เออ
นัว
โอ้ยมันไม่ได้เที่ยว
มาหากินน้ำนะ
พูดมันเมน
มาหน่อย
แซ่บ
มันเห็นมันคอยจะ
นัวบ่
มืดดาบไปแล้ว
มาหา
เขาออกมานอก
แล้ว โอ้ยกูจะเคยไปแดกเมนน้ำเขาหานี่เดียววะ
เท่าไหร่
แต่ที่จะกินละห้า
กรอบดีวะ
ตามกระจิตเราเลย แนวมันใหญ่ประมาณ แนวมันใหญ่กินมารอดไม่ได้แล้วเสีย
มันห้ามา
เจ้าเว่ากับเรา
ที่มันจะหายแล้วนั่นเรา
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยบรรยากาศของเฮามื้อนี้ก็ลมลมเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีมื้อนี้
เราก็เลยเปขาดถ้าจะบ่อยเราไป
<laughs> แต่เราก็บ่เจ็บเลยติ <laughs> ปูน้องตัวโน่นอนปีปีขาดพี่น้องเอ้ย
บ่บ่หัวบ่แตกหรอกว่ะ ลูกเบิ่งที่ที่เย็นๆนั่นแหละ
นี่มันก็แหละ
แล้วอันไว้ปะ อันจะตกจังใช้เอา
แมงวันหลายเนาะ
มันก็ได้เออสายมันขาด บ่ได้รู้แต่มันขาดปุ๊บ สายมัน คอยละ
เอาบริเวณอย่างไร
เอา ตามยาเบ้อ
ให้เราเฮ็ดหยังเนาะ
<laughs> ผู้เฒ่าอะเนาะ
เขาก็แหลก
เดี๋ยวเรานอนแล้วนะ
ใช้ที่ภาษาเราอ่ะ
เอา
คันสิให้เลาสานของเลาก็สานบ่เป็นแล้ว <laughs> ก็ลูกหงยอแล้วสานของ
เออ เอ็นเฮ้ยนอนกะลุกไปแล้วก็เฮ็ดอีแล้ว
อา
รู้เราเฮ็ดเป็นเลย
คน
ผู้บ่เฮ็ดบ่เป็นก็นอนซื่อๆนี่นะคือเฮ็ดหยัง
แม่น
เนี่ยลงมาหกก็เก็บงานให้เก็บงานให้จูด โอ้ยเอาไปจูดเบอร์ละง่ายนี่เลยค่ะ จูดน้ำมันหกเลย ไปมาจะ
เขา เขา
มาเข่าค่อยน้อยนะฮะผมนอนผมมีหัวเย็ดแหมมคนจะก่อไผ่
กินสิกินอยู่ ย้านแล้วเจ้านะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขุสุคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง
ไปกูถึงมามาเลยหกบาท
นี่นะเนี่ยเออ
เนาะ ตากล้องสิไปกินได้บัดนี้ตากล้องหิวเลย
ยังอยู่เพื่อน
เป็นอะไร
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดี